ก็มีการอำนวยความสะดวกนะครับรวมถึงกลุ่มเปราะบางด้วยอย่างที่เห็นในภาพข่าวนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงในเรื่องของความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็ยังคงต้องมีการช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
อย่างทางด้านของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ ก็มีการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME นะคะ โดยมีการให้ SME โค้ด ออนไลน์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถผ่านพ้นช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ไปได้ค่ะ นายวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเปิดอบรมพัฒนาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าโค้ชด้านธุรกิจและด้านเทคโนโลยีเข้าไปช่วย SME ให้มีความพร้อมและสามารถพัฒนาธุรกิจใหม่ที่มีการปรับเปลี่ยนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในยุค 4.0 ค่ะและในปีนี้สถานการณ์โควิด -19 กระทบต่อผู้ประกอบการโดยตรงนะคะจึงมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยมีเจ้าหน้าที่และผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะได้มีการตรวจสอบมีการร่วมกันวางแผนและจัดทำระบบมีการวินิจฉัยและวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะทางเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาผู้ประกอบการ SME ที่ประสบปัญหาในช่วงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการช่วยเหลือ SME ที่ดีทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ใช่
ครับในยุคหลังโควิดด้วย
ค่ะนะคะผลกระทบเจอกันแน่นอนสำหรับผู้ประกอบการนะคะแต่ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำอย่างน้อยเราก็มีแนวทางเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
ครับ เหมือนเห็นแสงสว่างเห็นทางออก
เห็นแสงสว่างคือบางครั้งถ้าเราไม่เจอปัญหาเราก็อาจจะไม่รู้เลยว่าเราสามารถที่จะมีช่องทางอื่นๆที่จะปรับเปลี่ยนธุรกิจของเราได้เพิ่มเติมนะคะ
ครับ ครับ ครับ